ปล่อยให้ร่างกายขาดแมกนีเซียมไม่ได้เด็ดขาด เพราะเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นและสำคัญมากสำหรับสายชะลอวัยที่ไม่อยากป่วยเป็นโรคร้ายตอนแก่ มีรีวิวงานวิจัยถึง 11 ฉบับสำรวจพบว่าการรับประทานแมกนีเซียมเสริมช่วยลด inflammation ทั่วร่างกายได้ โอกาสที่จะเป็นโรคเรื้อรังจึงน้อยลง วิธีเช็คว่าร่างกายขาดแมกนีเซียมไหมสำรวจตัวเองง่ายๆแบบนี้ คือมีอาการปวดหัวบ่อยหรือเป็นไมเกรน ความดันสูง นอนไม่หลับกล้ามเนื้อตึง เป็นตะคริวบ่อย ถ้ามีอาการให้เริ่มจากการทานอาหารที่มีแมกนีเซียมสูง เช่นกล้วย บรอกโคลี ผักโขม ธัญพืช และถั่วต่างๆ ถ้าไม่มั่นใจว่าได้รับพอไหมสามารถทานเสริมได้ แนะนำให้เลือกที่เป็นหลาย ๆ ฟอร์มรวมกัน เพื่อส่งเสริมการดูดซึมและแต่ละฟอร์มก็ให้ประโยชน์ที่ต่างกัน อย่าง magnesium complex ของ ceofactory ใส่แมกนีเซียมมาถึง 4 ฟอร์ม เป็นสูตรที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ง่าย และให้ประโยชน์ครอบคลุมหลายด้าน ทั้งช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทกล้ามเนื้อและกระดูก บำรุงหัวใจและหลอดเลือด ช่วยปรับสมดุลอารมณ์ ช่วยลดอาการปวดไมเกรน ปวดประจำเดือน และยังช่วยในเรื่องขับถ่ายสำหรับคนที่ท้องผูกด้วย รับประทานพร้อมมื้ออาหารเย็นวันละ 1 แคปซูล อายุ 30 ขึ้นไปทาน 2 แคปซูล ใครที่พบว่าตัวเองมีอาการขาดแมกนีเซียม สนใจแร่ธาตุแห่งการชะลอวัยแนะนำขวดนี้เลย คนที่มี health condition ปรึกษาหมอประจำตัวก่อนรับประทานด้วยนะ